สวัสดีครับ พบกับครูวุฒิจันให้ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูกบนะครับ อายุประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีก ห้า วันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การเลี้ยงกบในบ่อปูนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ระหว่าง หนึ่ง เดือนกับอีก ห้าวันนั้นนะครับ หนึ่ง เดือนกับ ห้า วันนั้นโตแค่ไหนแล้วนะครับนะครับ มามาดูกันเลยครับผม นี่ก็จะเป็นตาข่ายกันกันแมวนะครับนะกันแมวลงไปนะครับ แล้วก็ต้องมีตาข่ายด้วยนะครับ นะครับ หรือใครจะใช้อะไรปิดนอกเหนือจากนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละบุคคลนะครับ แก่แต่ละบ่อของเรา เดี๋ยวมามาดูกบกันเลยครับผม นี่แหละครับกบประมาณหนึ่งเดือนนะครับ กับอีกห้าวันนะครับหนึ่งเดือนกับอีกห้าวันนะครับ ก็โตประมาณนี้แหละนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำนะครับทำการเปลี่ยนน้ำบ่อกบด้วย ก็เลยถือโอกาสนะครับ ว่าเลี้ยงหนึ่งเดือนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งตัวเล็กนะครับมีตัวเล็กมีทั้งตัวใหญ่ปนกันไป ก็อยู่ที่ว่าตัวไหนจะกินอาหาร เก่งกว่ากันนะครับนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำนะครับนะครับ เพราะว่าบ่อเริ่มมีมีกลิ่นเหม็นนะครับ เราจะไม่ให้บ่อมีกลิ่นนะครับนะถ้ารู้ว่าสัปดาห์หนึ่ง สองถึงสามครั้งก็ได้ แต่ถ้าไม่ค่อยมีเวลาอย่างผมก็เอาสักสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ปล่อยน้ำกัน นี่นะครับก็จะปล่อยน้ำออก ให้หมดเลยนะครับนะก็จะ ใช้น้ำฉีด ล้างนะครับบ่อกบนะครับ เสียงไมค์อาจจะดังไม่ค่อยเท่ากันนะครับ เนื่องจากว่าใช้ไมค์ช็อตกัน ติดหัวกล้องนะครับ ก็ ถ้าอยู่หลังไมค์ เสียงก็จะชัดหน่อย แต่ถ้าอยู่หน้าไมค์ก็ไม่ค่อยชัด ก็ไม่เข้าใจว่ากับว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับ ไมค์มันก็จะไม่เหมือนไมค์สายนะครับ ไมค์สายมันก็จะเสียงสม่ำเสมอดีนะครับ เพราะว่ามันก็อย่างว่าแหละ ไมค์ติดปกเสื้อกับไมค์ ช็อตกัน ไมค์ช็อตกันติดหัวกล้องก็น่าจะใช้กับ การออกภาคสนามกับพบปะผู้คน เยอะๆนะครับ เวลาเราอยู่หลัง หลังกล้องเราถือกล้องแล้วเราเดินไปเนี่ย เสียงเราจะชัดนะครับ แล้วก็คนพูดเข้ามาจากข้างหน้าก็ได้ยิน ก็คือไมค์ช็อตกันก็ดีอย่างก็คือ พูดก็เข้าหมดนะฮะ ก็ถือว่า แต่ตัวเนี้ยที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ถือว่า ถือว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีนะ เมื่อกี้มีรถวิ่งผ่านก็ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่า ก็ฉีดไปเรื่อยๆครับ แต่คนอื่นจะทำยังไงไม่รู้นะ แต่ผมก็ทำอย่างนี้แหละนะครับ ผมก็ทำประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะล้างไปนะครับ ก็ ขอแค่เปลี่ยนน้ำมันก็ โอเคแล้วนะครับแหมกระโดดด้วย มีกระโดด มีกระโดด มีน้ำแล้วกระโดดเลย <laughs> ทีนี้ก็รอให้น้ำมันไหลออกให้หมดนะครับ อันไหนที่เก็บออกได้ก็เก็บนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ นี่โตสุดก็ประมาณนั้นนะครับ ถือว่าใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่นะ ประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็โตอยู่นะ เดือนหนึ่งก็ถือว่าโอเค นะครับ เดือนหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโตเร็วอยู่ ทีนี้ก็รอให้น้ำมันออกให้หมด ไหลออกให้หมด แล้วก็เดี๋ยว ก็เอาน้ำใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ก็ ก็ง่ายๆก็จบไปนะครับ นะครับก็รอน้ำไหลออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดตะข่ายไว้ก่อนนะครับรอน้ำออกหมดแล้วก็ใส่น้ำได้ครับ หนังยางครับรัดนะครับ ไม่รู้จะรัดได้ไหมคนเดียวเนี่ย รัดสองคน ตอนนี้ผมก็ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะนำน้ำนะครับลงไปนะครับ ก็จะ ไม่ได้ใส่น้ำเยอะอะไรก็เอาตามความเหมาะสมนะครับเดี๋ยวเราจะ เสียบน้ำไว้เลยแล้วค่อยมาดูอีกทีง่ายดีนะครับถ้ามีตาข่ายมันก็ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ ก็จะปิดนะครับปิดสังกะสีได้เลยนะครับ ปิดปิดได้เลยนะครับปิดปิดได้เลย ถ้าไม่ปิดไม่ได้ครับ กบมันชอบอยู่ อย่างสงบ ครับเป็นไงบ้างนะครับคลิปนี้นะครับก็มีพามาชม การเลี้ยงกบนะครับนี่กบนี่ก็อายุประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับตามที่ได้บอกไปข้างต้นแล้วนะครับ นะครับก็โตขึ้น อยู่นะครับถือว่าโอเคประมาณสามเดือนก็น่าจะ นำไป ได้นะครับนำไปทำอะไรก็ได้นะครับสามเดือนก็คงจะโตมากกว่านี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็มาทำให้ชม นะครับมาเลี้ยงให้ดูสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงกบนะครับก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับการเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์นะครับหรือของผมนี่เป็นโอ่งตัดนะครับ นะใครสนใจก็ลองลองได้นะครับวันนี้ผมก็นำมาทดลองให้ดูนะครับใน ในต้นๆในบ่อเดียวกันก็เป็นปลาดุกลองมาแล้วนะครับในตอนนี้ก็มาลองกบดูบ้างเผื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรรายใหม่นะครับที่อยากจะหันมา เลี้ยงนะครับเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรือเป็น อาหารนะครับก็ทำได้นะครับดังนั้นแล้วในคลิปนี้ ผมก็นำมาฝากประมาณนี้แหละนะครับในคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอ่ยคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย